สบายดีสบายดี ผมเห็นเจ้าสัมเผิดพอยังเสียงอยู่ข่อยว่าสิว่าให้เจ้าสัมผัสข่อยสิไปหาเล่าที่บ้าน
ขายไป
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อเสียงรูปหล่อ
ครับ
ว่างหันผมว่ามาท่าน
ครับ
เห็นนั่นอาหมูหันมาสัมผัสเจ้าอยู่
โอ้ครับครับ
บ้านนี้ข่อยกันสัมผัสเจ้า
ครับสัมผัสผมเป็นหยังครับ
รูปหล่อๆมือนี้ขึ้นได้คุ้ยงามครับแต่มัน
ครับมื้อนี้พอเสียงร้องเอาควายงามมาเบิ่งควายเมียกับขายพ่อพนันครับ
ปาดที่เทิงพอเสียงกันลูกไผนี่
อ่าอันนี้ลูกเบิ่มครับ
สูงร้อยเท่าไรลูกมันนี่
อันนี้การสิสูงประมาณได้ร้อยร้อยอย่างละร้อยสิบกว่าร้อยเศร้านี่ละย่างหลายนะ
โอ้ เลี้ยงอุ้ยหุยเลย
แมน
หน้าตาดี
หน้าตาดีครับ
ตาเตี้ยมแก้มจ้ำ ปากคาบแก้ว
เออ
อืมแม่ผสมอีกไปอันเนี่ยเสียง
แม่มันผสมแล้วครับเจ็ดต้องสามเดือนครับ
พ่อไหน
ครับอันนี้พ่อไอ้ไอ้อันนั้นเจ้าขาใหญ่ครับ
เจ้าขาใหญ่รับประกันทองพร้อม
รับประกันท้องครับ
สูงร้อยเท่าไรแม่มันน่ะ
สูงร้อยสามสิบห้าสามหกครับแต่ว่ากาวซื่อๆครับ
อืม ครับโอ้อ้างดีครับ อืม หมู่บ้านไปยโสอยู่เห็นบ่
ครับไปอยู่ครับ
ผมเห็นเจ้าพ่อเลี้ยงคุ้ยมันหลายผมเข้าไปว่าได้
เออควายมันหลายครับ
ครับยางหาหมองยางก็ยาก เปิดไว้เท่าไรพอเสียงนี่
เปิดไว้แสนสองหมื่นห้าพันครับ
แยกว่าคันแยกอะ
แยกครับ
แสนสองหมื่นห้าพันคันแยกแม่มันเสียวจักบาท
แม่มันเสียวเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าลูกเด้
ลูกมันเสียวสี่สิบสามครับ
อ่าเอา อ้างดีสูงร้อยสามสิบบวก แข้งขาก็ดีรับประกันตามนี้ทุกอย่างนะพอเสียง
ครับรับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
เออโอ้ลูกนี่แม่เหลี้ยงให้เลย แยกก็แยกครับต่อรองเราได้คือเก่าละ หุ่มหางก็ดีกกหางก็ใหญ่ อืม เอาไผมักน้ำพอเสียง
ครับผู้ใดมากัดติดต่อมาครับ
เมียลูกก็เอาเอาเอาทั้งโคบนี่ก็ได้
จังพบก็ได้ครับ
แยกก็เอาก็แยกก็ได้
ครับต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้รับส่งจากโลกพอเสียง
รับส่งนี่ร้อยกิโลส่งพี่ครับ
เออโอ้แข้งขาดีรับประกันตามนี้ทุกอย่างครับ
ครับรับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
เอาไผมักน้ำพอเสียงฝากเบอร์โทร
ครับครับศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดครับ
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดพ่อสิงห์
ครับ พอสิงเทวดาสนามครับ
มหาสารคาม
ครับผม
รูปรอนำ
ครับคนหลุบรอใจดีครับ
อืมสาธุสาธุมันหมานครับมันหมานครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
นี่ครับค่อยพอสิงห์